ดอง
เออ
ดีครับ โอ้โห
โอ้
วันนี้นะครับให้กับโคอี้เลยนะครับวันนี้
ย ทำไมโคอี้เลย
โอ้ my god
โอ้
ดีวิธีกิน
มา นี่
อ่า
ครั้งแรกในชีวิตนะครับ
ดูครับ
เฮ้ย
เป็นจังได
อร่อย อุ้ยอร่อยว่ะ
หน่อยเอาใส่นี่ด้วยก็ได้
มีกรอบอ่ะ
เอาลอง
ตักกินเลยอ่ะ
ตักกินเลยตัก
โอ้
เหลือติดปากติดข้างมาแล้วอ๋อ
น้ำแร่ธรรมชาติแล้ว เรากินให้ดูแบบชาวเหนือเรียนอยู่นู่น5 ปี
กี่ปีนะ
5 ปี